วันนี้มันต้องเจอกัน ทำงานพลาดได้ยังไง
ผมขอโทษครับ ผมทำงานพลาดจริง
งานง่ายๆแบบนี้ทำไมนายถึงทำไม่ได้เนี่ยนายไม่น่าทำพลาดนะ
สาม
ๆ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ต้องไล่นายออกใช่ไหมนาย
สาม
ขอโทษครับ
ง่ายๆ
ขอโทษครับ ขอโทษครับนาย ผมขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
งานอย่างนี้ทำไมนายถึงทำพลาดวะไม่
สาม สาม
ทำงานพลาดอย่างนี้ว่างปังปัง
สาม
ช่วยกันด้วยแค่สั่งสอนนะ
สาม
นายอย่าทำงานพลาดแบบนี้อีกนะรู้ไหม ไม่งั้นจะเจอหนักกว่านี้
นี้มันตกนรกนะสาม
ทำไม แกไม่รู้ว่าฉันเป็นใครรู้ไหมฉันเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะ
สามสอง action
เฮ้ยแกต้องคนต้องตาย
สามสอง